เดี๋ยวนี้ โลก ดิจิตอลโลกออนไลน์การมิจฉาชีพมันเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ iPhone หลายๆคนก็ไม่ค่อย ได้เปิดใช้การป้องกันกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเราไปควรไปเปิดการป้องกันตรงไหนกันครับ นี่ครับ ตรงความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา สุดเลยนะครับ นี่ครับตรงตัวโหมด ล็อกดาวน์ อันล่างสุดเลยครับส่วนมากจะปิดกันไว้นะครับ นี่เราควรเปิด ไว้นะครับ เพื่อเวลาเราเข้าเว็บเข้าอะไร มันจะมีพวกไวรัส พวกมิจฉาชีพนะครับนี่ครับคือเป็นโหมดนี้ที่จะไม่ค่อย ได้เปิดกันไว้ นี่ครับโหมดล็อกดาวน์เพื่อเป็นการป้องกัน การเพิ่มเติม ที่คุณคิดว่าอาจตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีของไซเบอร์ ซับซ้อนคนส่วนใหญ่ไม่เคยตก เป็นเป้าหมายจากการโจมตีในลักษณะนี้นะครับ เมื่ออยู่ในโหมดล็อกดาวน์ iPhone จะไม่ทำงานนะครับ แอปหรือเว็บและ คุณสมบัติถูกจำกัดอย่างเข้มงวด ความปลอดภัยและจะไม่มีเหตุการณ์การใช้ งานบางประเภทนะครับเนี่ยอันนี้เราก็มาเปิดตรง ตัว เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์นะครับ เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ก็จะมีข้อความ การท่องเว็บ FaceTime การแชร์ การเชื่อมต่อ นะครับบริการ Apple เราก็กดเปิดนะครับ เดี๋ยวนี้มันแฮ็กธนาคารแฮ็กอะไรเราป้องกันเปิดไว้นะครับส่วนมาก iPhone คนไม่ค่อยเปิดเรากดเปิดไว้ แล้วการเปิดใหม่ครับ เครื่องจะให้ เริ่มทำงานรีสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ ปึ๊บนะ ก่อนใส่รหัสก่อน ครับ แล้วเขาก็จะให้ใส่รหัสแล้วเครื่องก็จะรีสตาร์ท จะขึ้นมาแล้ว ตัวนี้มันเป็น iPhone 12 ครับ ครับมาแล้ว ปึ๊บแล้วเข้าไปดู แล้วเข้าไปที่ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ปึ๊บ โหมดล็อกดาวน์ก็จะเปิดแล้วนะครับ ขึ้นเปิด ครับก็ไปเปิดใช้ไว้ครับการป้องกัน